หลายหมดแล้ว
ตรงไว้ดูตรงไว้
ตายเหี้ย
เพื่อนเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อนเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้โหโอ้โห ว้าวลาชาโป ลาชาโปชากังลาว
สวยควายขายโง่
ไม่เห็นตัวยืนนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืนนะ
คนที่จัดการมาโนมามาโนโน
คุยอะไรสัตว์
เนี่ยไม่เห็นตัวยืนไอ้เหี้ยเนี่ยมันเห็นตัวยืนเนี่ย มันเห็นตัวยืนไอ้เหี้ยเนี่ย
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
Boy, what in the hell are you doing? What are you doing?
เล่นกับเพื่อนนี่ลูชีเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกเล่นกับเพื่อน โอ้ยลูชีมองเพื่อนตลอด
ไปหน่อย
มาดิมาดิเอามาดิเอามาดิ
เอาศพไป
เอามาเอาเยี่
เอาศพไป
เอาเยี่
เอาศพไปเอาศพไป
เอาเยี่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 
เอาศพไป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 ชุบเพื่อนด้วย
ปิดชาโดก่อน
ดำเล่นข้างหน้าหน่อยดำเล่นข้างหน้าหน่อยดำเล่นข้างหน้า
โดนยิงนะโดน
หลายหมดแล้ว ดูตรงไว้ดูตรงไว้ดูตรงไว้
อย่าไปอย่าไป
ตายเหี้ย
เพื่อนเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อนเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้โหโอ้โห
ไหวแล้ว
เล่นเดียวเพื่อน
ไหวแล้วไหวแล้วอย่าห่วงด่าอย่าห่วงด่าอย่าห่วงด่า
ดันขึ้นมาดัน
อย่าห่วงด่าได้ไป
เหี้ยโคตรใส่ยูชีโคตรจะรู้
หมดเดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้สัตว์เหี้ยพายุไอ้สัตว์เหี้ยนกสองหัวมึงคุยมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เชียร์ตบมันออกดิเอาตบมันออกดิ
พายุเป็นคุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อะไรมึง
คุยไอ้สัตว์
คุยเลยอ่ะไอ้สัตว์
มึง
แอะ
พวกเหี้ย
ลงกูลงเอาเพื่อนเอาเพื่อนได้เดียวเพื่อน
เอ็มดีเอา
เฮ้ยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
ยี่มองเสียงกูยี่มองเสียงกูมองเสียงกูยูชิ
เฮ้ย
เพื่อน
ฮัลโหล
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางคุย
นี่แหละ
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง
ดี
ตรงกลางหน่อยตรงกลางมาตรงกลางหาเพื่อนดิหาเพื่อนชุบดิหาเพื่อนชุบดิ
ไอ้คุยเด็กเป็ดไอ้สัตว์
มึงจับกูไอ้เหี้ยไอ้คุยรู้จักกูไอ้สัตว์เหี้ยมึงรู้จักกูไอ้เหี้ย กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมาไอ้คุย
รู้จักกูไอ้สัตว์รู้จักกูเหรอ
แตก
เอาไปเทงเอาไปเทงดูเช
เหี้ยติดลำกระโดดไม่ติด
ตายสัตว์ดีจัดไอ้น้อง
เฮ้ยชูเพื่อนต่อ ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นไปชูเพื่อนมึงอย่าเล่นคนเดียว
ฮัลโหลซีโร่ไอ้ตายไอ้เหี้ยเสี่ยวจัดไอ้น้องไอ้กระจอก
โอ้โหโอ้พระเจ้า
ตายดีสัตว์คุย
ต้องชุบโอ้ยกูไม่เห็นตัวชุบไอ้เหี้ยกูไม่เห็นตัวตายสวยน้องมีแค่น้องเนี่ยแหละรักพี่
คุยยังฟรีไอ้น้องไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไหวปะ
ไอ้เหี้ยนี่มีดอยากออกอะโดนออกช็อตนะกูบอกเลยนะโอ้ยเอ้ยโดนออก TikTok นะไอ้เหี้ยนี่ได้ออก TikTok นะ
เพื่อนมาพี่
เอาเพื่อนมาดิเอาเพื่อนมาดิ
ว้าวลาชาโป ลาชาโปชากังลาว
สวยควายกายโง่
ไม่เห็นตัวยืนนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืนนะ ไอ้นี่เห็นไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืนนะไอ้สัตว์
ที่อะไร
ที่อะไรกาย
ไอ้แก๊งกาก
ที่อะไรกาย
อย่าตีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืนนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืน
พี่ขึ้นสามต่อเลย ขึ้นสามต่อขึ้นสามต่อไป
เฮ้ยโอ้โหเต็มบบจาดพี่ชายใหญ่เต็มบบจาดไอ้ที่กระจอกไอ้ควายแพ้กูเหมือนเดิมไอ้ที่กระจอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เห็นตัวยืนไอ้สัตว์ไอ้ตัวเมื่อกี้
ศพเข้าไปดิ
พี่ศพพี่ศพพี่ศพไปพี่ศพไป
ฮัลโหลฮัลโหลย้ายศพเข้ามาตรงกลางนี้ย้ายศพเข้ามาตรงกลางนี้บอกเพื่อนหน่อยกระจายเสียงเพื่อนหน่อยไปหน่อยย้ายศพเข้ามาตรงกลางนี้ย้ายศพเข้ามาตรงกลางนี้ คุยได้แค่ยิงไอ้สัตว์มึงเพื่อนมึงได้ปะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลยิง
กูเอาแล้วมึงไปบัมมันทำไมอ่ะ
ยิงตัวไม้หน่อย
โมเลยโมเลย
เฮ้ยมึงก็แยกมาดิไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
เฮ้ยหลังบ้านเพื่อน
กูอยู่เองมึงไปมึงกลับไป
เอาศพไว้ตรงกลาง ปิดตัวหลังให้
กลับไปได้หมดกลับไปได้หมด
สวยพระเจ้า
มันชูเพื่อน
ปิดมาปิดมาปิดมาปิด มาปิดดิมึงมาปิดดิ
ปืนอยู่นอกไฟนะ
ทีบหน่อยทีบหน่อยทีบหน่อย
ฮัลโหล
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
ทะลุเข้ามา
ฮัลโหลหมดนะชุบเพื่อนแล้วตรงกลางเพื่อนโอชาเกิดเพื่อนเกิดโอชาชุบโอชาชุบโอชาชุบต่อเพื่อน
ชุบมันนี้ชุบต่อชุบมันนี้
ปืนไปอยู่ข้างหลังปืนไปอยู่ข้างหลัง ปืนไปอยู่บนรถ
ฮัลโหล
ยิงเตียงหลังด้วย
เข้ามาเข้ามาทะลุเข้ามาทะลุเข้ามาชุบ
ยิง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 
เอ็มดีมึงทะลุเข้ามาทะลุเข้ามาชุบเพื่อนมึงทะลุเข้ามาชุบเพื่อน
อย่าดิอย่าดิมาแล้วกูมาแล้วกู
หมดแล้วมัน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 หมดแล้วมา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 
มึงคืนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันนี่หน่อยมันเดี๋ยวนี้หน่อยมาตรงนี้
ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บเอาดิยัดดิ
ช่วยหลังหน่อยช่วยหลังหน่อย
ยัดมาเฮ้ยยัดมาดิยัดมาดิ
ไอ้ตาไอ้รถดิไอ้รถดิไอ้รถ
มึงเอามาดิเอามาดิมึงเอามาดิ
ครูปีชาเอาครูปีชาดิ
ปีชาพ่อมึงอ่ะ
เอาครูปีชาได้เลย
ชาพ่อชาแม่มึงอ่ะไม่ได้เปิดไมค์พูดนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งตามเอาศพได้ เอาเลยดิ
ไปไป
แล้วสวยสวยศพมันออกเอาศพมันออกเอาศพมันออก
เช่มึงไหวมึงไหวแล้วมึงคืนแล้วเนี่ย
เอาครูปีชาดิเอาครูปีชาดิ
ปีชาพ่อมึงอ่ะ
จบเลยเอาศพ
ศพไว้ตรงนี้
สมนี้ระวัง
คนนี้หน่อยคนนี้หน่อยแม่ขวามือ
เอ๊บเอ๊บ
เฮ้ยเอาหลังไหมนะไม่เอาหลังตรงนี้
ชุบชุบชุบไปชุบไปชุบไป
กลัว
จับว่ะ
กลัวกลัว
ไฟโคตรอ่อนไอ้เหี้ย ออกออกใครพี่ศพออกใครพี่ศพออกใครพี่ศพออกเลย
ไม่ติดหรอ
เฮ้ยมึงมาเรียกเพื่อนมา
เฮ้ยพี่อย่ามาอย่ามาเอ็มดีมาตรงนี้
เหี้ยอะไรล่ะเพื่อนมึงเหรอ
ดึงเพื่อน
ดึงเพื่อนอะไรหญิง
ชุบเลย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 ชุบแล้วชุบแล้วมึงไปดูตัวอื่นเลยไม่ต้องสนใจกู
เพื่อนเดินมานี่หน่อยตามมาแฟน
กันหน่อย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 ยิงหน่อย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 ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยบนรถบนรถยิงหน่อยรับหลังมึงพูดดีนี่รับหลังมึงพูดดีนี่สัตว์ที่ต่อหน้ามาด่ากูอย่างงี้เหรอมึงพูดกูอย่างงี้เหรอ ฮะ ไอ้เหี้ยมาพูดกูอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้ควาย
ฮะไอ้เหี้ยครูปีชาสัตว์มานี่ดิ
ไอ้ควายไอ้สัตว์
คุยอะไรมาดิ
ควายไอ้เหี้ย ควายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาศพมันจะมาเอาศพเฮ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งมาหากูเร็ว
เหี้ยร้อนนี่ไหวไปสัตว์
ไปกลับวันไปโง่
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งซ้ำกูตายเลย
พี่ผมคนที่จะเกิดคนที่จะเกิด
มาโนมาโนโนโน
คุยอะไรสัตว์
เนี่ยมันเห็นตัวยืนไอ้เหี้ยเนี่ยมันเห็นตัวยืนเนี่ย มันเห็นตัวยืนไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันเห็นตัวยืนไอ้สัตว์คอมกาก ไอ้เหี้ยนี่คอมกาก
อันนี้ครูปีชามานี่
ไปดิฮัลโหลฮิโรชิ
ไอ้เหี้ยมันเห็นตัวยืนอ่ะ
เหี้ยอะไรกันลบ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 
ดึงศพดึงศพกูดึงเองดึง
เหลือตัวโง่ตัวเดียวเลยอ้าว
อุ้มศพมันไว้ฮิโรชิใครว่างอุ้มศพมันไว้
ไอ้เหี้ยมันเห็นตัวยืนไอ้สัตว์ ควาย
เหลือตัวเดียวเอง
ทุเรศเหี้ย
โน่โน่โน่มารอเล่นกับพี่
มันหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ต้องนะพี่
กูเห็นหลายรอบแล้วนะ
มันลุกไม่ต้องยิงนะ
จะรู้ไม่ต้องยิงนะ
มันไม่ใช่มีของหรอกคอมมันกากไอ้เหี้ย
ไปหน่อยเร็ว
ตรงไหนน้องฝั่งนู้นเหรอ
ควาย
ฮัลโหลดันมาหน่อยใครมีของซ่อม
มันเห็นตัวยืนอ่ะ
พี่เอเต้ของ
ควายรู้ว่าตัวเองเห็นตัวยืนยังจะเล่นต่อ
รถกระเป๋าแล้วรถไม่เปิด
201พี่
มันเห็นตัวยืนไอ้เหี้ย
1284ครับน้องชุยอุ้ยโทษโทษโทษพี่โดน
อย่างโง่เลยเฮียเอาหมดได้ไงไม่หมดได้ไง
พี่ชา มีใครมีรถให้กูไปได้บ้างแจ๊คเพื่อนได้บ้าง
มันเห็นตัวยืนอีโมตายเออหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มีศพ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  ขอศพหน่อยขอศพ